นายหิรัญ ไพอรัญ คนขับรถรับส่งคนงานในนิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ซึ่งถูกรถเก๋งวีออสไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนชักอาวุธปืนออกมาโชว์ ขณะกำลังขับรถนำส่งคนงานประมาณ สิบห้า คน ไปส่งที่บ้านพัก เหตุเกิดบนถนนสุขุมวิท บริเวณหน้าสำนักงานขนส่งจังหวัดชลบุรี เข้าพบตำรวจชุดสืบสวนสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองชลบุรี เพื่อแจ้งความเอาผิดกับบุคคลที่ปรากฏในคลิป ซึ่งตำรวจกำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิด บริเวณสามแยกบางทราย และตลอดเส้นทาง เพื่อหาหมายเลขทะเบียนรถเก๋งคันก่อเหตุดังกล่าว เพื่อนำตัวคนขับรถมาดำเนินคดีต่อไป นายหิรัญกล่าวว่า ช่วงเกิดเหตุได้ขับรถบรรทุกคนงานมารวม สิบห้า คน ออกจากโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร มาตามถนนสุขุมวิท เข้าตัวเมืองชลบุรี มีรถเก๋งวีออสขับตามหลังมาด้วยความเร็ว และขับปาดซ้ายแซงขวามาตลอด และพยายามจะเบียดเพื่อแซง จนเกือบจะชนกัน จึงต้องหักหลบ หลังจากนั้นได้ควักปืนออกมาขู่ จึงใช้โทรศัพท์มือถือพยายามบันทึกภาพไว้ และเข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดี เนื่องจากบนถนนมีคนใช้รถจำนวนมาก ซึ่งอาจเกิดอุบัติเหตุได้